สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผักกาดจะมา ทำเปิดฮอเล็กๆนะคะเล็กๆมากๆก็มีการ โชว์ใน Instagram ไว้แล้วนะคะก็เพื่อนๆถ้าอยากจะติดตามผักกาดก็ปิด Facebook ลงแล้ว แต่ว่าสามารถติดตาม ของผักกาดได้ที่ IG นะคะ อย่างที่ผักกาดบอกนะคะ เดี๋ยวผักกาดจะทิ้งไว้ข้างล่างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามก็ส่วนใหญ่ผักกาดจะอัปเดต Instagram มากกว่านะคะ มากกว่า Facebook เนาะเพราะว่าผักกาดถ่ายรูปผักกาดก็ลงได้เลย มันก็เก็บเป็นเหมือนแบบความทรงจำที่เราแบบทำอะไรไปบ้างในแต่ละวันนะคะ ก็สามารถไปติดตามทาง Instagram ได้นะคะ ส่วนแล้วก็ ช่องของผักกาดเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นชื่อช่องว่าผักกาดภูนะคะ แต่ตอนนี้ผักกาดเปลี่ยนเป็นหนูผักกาดนะคะ ก็สามารถกด subscriber ได้นะคะ ก็ยังไงยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้หายไปไหน ก็ยังติดตามเพื่อนๆพี่ๆในช่อง Channel YouTube อยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาทำวิดีโอวันนี้ก็เลยมาทำเพราะว่า มีเวลานิดนึงก็เลยจะมาทำให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะวิดีโอคลิปต่อไปจะพูดเรื่อง ประสบการณ์การผ่าฟันคุดนะคะ เพื่อนๆที่อยากทราบก็รอติดตามวิดีโอคลิปหน้านะคะ แล้วก็ผักกาดจะทำไว้ให้นะคะ ประสบการณ์ของผักกาดเอง แล้วก็ พูดในความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไงบ้างในการผ่าฟันคุดผ่านมาแบบจริงๆนะคะ ก็มีหลายอย่างตื่นเต้นด้วยนะคะหวาดเสียวด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผักกาด ซื้ออะไรมาบ้างในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ แล้วก็ใกล้คริสต์มาสเขาก็จะมีโปรโมชั่นที่ลดราคา แล้วก็จัดเป็น gift set ของขวัญนะคะ ให้ในช่วงเทศกาลนี้ด้วยนะคะ ก็ผักกาดก็ซื้อมาได้หนึ่งเซตนะคะ ก็ผักกาดขอโทษด้วยเรื่องแสงนะคะ เพราะว่าผักกาดก็ ใช้ iPhone แล้วก็อัพขึ้นเลยไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะคะ เนื่องจากไม่มีเวลาจริงๆเนาะ ก็พอดีว่าไปซื้อมาจากร้านบูธวันนั้นก็เดินเดินเล่นอยู่พักหนึ่ง ช่วงนี้ก็ซื้อจะเน้นซื้อพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะคะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผักกาดซื้ออะไรมาบ้าง ที่ผ่านมานะคะ ก็อย่างที่ซื้อมาที่จำเป็นที่รู้สึกว่าต้องใช้นะคะ รู้สึกว่าต้องกินอะไรเงี้ย ก็เป็นวิตามิน 2 ตัวนี้ค่ะ เป็นของเมกานะคะ เป็น ซินโคมินนะคะ ตัวนี้นะ ซื้อที่ร้านบูธนะคะ อันนี้มันจะเป็น zinc นะ มี zinc มีวิตามิน B1 B2 B6 B12 กินเพื่ออะไร กินคู่กับไบโอตินนะคะ กินคู่กับไบโอติน ไบโอตินนี่เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วผักกาดกินไบโอตินวันละ 2 เม็ดนะคะ กับซิง เนี่ย อันเนี้ยวันละ 1 เม็ดก็กินคู่กัน เพราะเนื่องจากว่าผักกาดมีปัญหาในเรื่องของผมร่วง ผมบาง ต้องบอกก่อนว่าผักกาดเป็นเด็กที่ผมน้อยมาตั้งแต่เกิดนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลย เป็นผมเส้นเล็ก ผมลีบแบนมากๆ แล้วรู้สึกว่า เราพยายาม หาผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะบำรุงเส้นผมเราให้มันอยู่แบบนานๆหน่อยแบบร่วงน้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะพอดีว่าก็ไปเจอมีแชมพูด้วยที่ใช้แต่ว่าไม่ได้หยิบมาให้ดูนะคะ ก็รู้สึกว่าลองมาหลายตัวแล้วแชมพูก็พอมาเจอตัวนี้โอเคเราใช้ถูก เพราะเราเห็นผลตรงที่ว่าเส้นผมเรามันขึ้นดีมาก แล้วก็ร่วงน้อยลงควบคู่กับการกินอันนี้ไปด้วย นะคะ ตัวนี้ผักกาดก็ เพิ่งจะกินได้ไม่นานนะคะ แต่ที่เห็นผลได้ชัดคือในเรื่องของแชมพูสระผมแต่ลองเดี๋ยวจะผักกาดจะลองกินควบคู่กันไปว่ามันได้ประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผักกาดจะมาพูดอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ ราคา 175 บาทนะคะ ส่วนซินโคมินเนี่ยประมาณ230 หรือ 210 บาทผักกาดจำไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็กินเป็นพวกบำรุงเล็บเส้นผมผิวหนังนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปปรึกษา เภสัชที่เขาแนะนำพวกนี้ดูนะคะ เดี๋ยวยังไงผักกาดจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นครบเซตเลยว่าผักกาดใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ โอเค หลังจากที่ไม่ได้ย้อมผมมานานแล้วนะ โอเค ตัวต่อไปเลยค่ะ ก็ตัวต่อไปจะเป็นลิป EOS อันนี้เพื่อนให้มานะคะ เพื่อนผักกาดให้มาเป็นกลิ่นมิ้นท์เนาะ ก็ใช้ไปแล้วนะ ใช้จริง ใช้ดีมากๆ ผักกาดไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบ เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าผักกาดจะทาก่อนนอนทุกวัน แล้วก็หลังจากอาบน้ำแล้วตื่นเช้าไปทำงานก็จะทา มันให้ความเวลาที่เรานอนไป ตื่นเช้ามาริมฝีปากเรายังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ นะ เพื่อนซื้อมาให้นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวมาสคาร่าคิ้วค่ะ มาสคาร่าคิ้วนะ ของ Facio นะคะผักกาดใช้สีน้ำตาลนะ ก็ไปตอนนั้นไป Eve and Boy ไปเดินเล่นมา ก็เห็นมันซื้อ 1 แถม 1 ก็เลยซื้อมา 1 แถม 1 มาลองดูปรากฏว่าใช้ดีนะคะ เป็น waterproof ด้วยนะ กันน้ำค่อนข้างดี แต่ว่าอีกอันหนึ่งผักกาดให้พี่ที่ทำงานไปแล้ว เพราะว่า อยากให้เขา เพราะว่าเขาก็ให้อะไรกับผักกาดดีๆหลายอย่างนะคะ ให้คำแนะนำให้อะไรในชีวิตค่อนข้างดี ก็ให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบ แต่มีอะไรพี่เขาก็จะแบ่งปันผักกาดอยู่แล้วนะ ก็ช่วยแชร์กันอะไรเงี้ย ก็ใช้ดีนะคะ ตัวนี้เป็น eyebrow นะคะสำหรับคิ้ว ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ ชอบนะ โอเค ใช้ดีอะไรเงี้ย ใช้ควบคู่กับคิ้ว แต่อันนี้ไม่ได้ใช้นะ ผักกาดหลอกเขียนเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็ จำราคาไม่ได้แล้วว่าไม่น่าเกิน 300 นะ ตัวนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นของ CA นะ เป็น CA เป็น Face Powder นะคะ เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นป้องกันแสงแดดด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผักกาดซื้อมาสักนานแล้วนะ รู้สึก ซื้อในวัตสัน ไล่ลงรูปในอินสตาแกรมแล้วนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้หยิบออกมาใช้ก็เลยเอาออกมาเหอะให้ดูนะคะ เป็นใช้ผักกาดใช้สีเบอร์2นะคะ ตอนนั้นที่ผักกาดซื้อรู้สึกว่ามันจะลดราคาจาก 339 เหลือ 200 เท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้แล้ว นะ ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ แต่ว่าแกะออกมาดูแล้วก็โอเค เพราะว่าผักกาดพักหลังๆผักกาดจะไม่ใช้รองพื้นเลย จะติดเป็นแป้งผสมรองพื้นซะมากกว่านะคะ โอเค ตอนเดือนนี้ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นแป้งอีกเหมือนกันนะคะ เป็นแป้งองุ่น เป็นแป้งองุ่นตัวใหม่นะคะ ที่เขาออกลายใหม่มาผักกาดใช้สีเบอร์ 21 อยากจะบอกว่าแป้งองุ่นเป็นแป้งที่หอมมาก หอมจริงๆ คือแบบโอ้โห ไม่เคยใช้แป้งอะไรที่หอมเท่านี้มาก่อน อันนี้ผักกาดลองใช้แล้วนะ น่ารักมาก หอมมาก อันนี้ซื้อมา 300 นิดๆ pre-order มานะคะ ตัวนี้นะ ก็ใช้ดีเป็นแป้งที่หอม แต่ว่าแป้งที่ประกาศพูดไปของ CA แล้วก็ของแป้งองุ่นเนี่ย จะเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ ประกาศจะ ใช้2ตัวนี้ได้ เพราะว่ารู้สึกว่า เราพยายามที่จะเผยผิวให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาแต่งหน้าเราจะได้รู้สึกว่า หน้าเราไม่โดนทำลายมากนะคะ พยายามจะไม่ลงรองพื้นอะไรมากมาย ก็คือใช้แป้งผสมรองพื้นเอา แล้วก็แป้งฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่พักหลังมาตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะ ก็เป็นแป้งตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวต่อไปที่เพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็แบบรู้สึกว่าต้องซื้อต้องใช้จริงๆนะคะ ก็คือของ Beauty Cottage นะคะ อันนี้ประกาศซื้อ Blusher มานะ เป็น blush on นะ สีเบอร์ 05 นะคะ สี Bearberry นะคะ ก็อันนี้ซื้อมา 300 นิดๆนะคะ ตัวนี้ เพิ่งไปซื้อมาที่พมนาดนะ ก็ไปเดินเล่นเห็นเขาลดอยู่นะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีแปรงให้ด้วยนะคะ มีแปรงผักกาดลองไปสวอตแล้วผักกาดชอบมาก คือมันเป็นสีที่สวยมากจริงๆ มันเป็นสีที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะ มี shimmer เล็กๆด้วยนะคะ สีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสีค่อนข้างที่จะสุภาพมากๆ แล้วก็เป็นสีที่ไม่จีจ๋าจนเกินไปนะคะ ก็ตัวนี้ซื้อมาล่าสุด กิ๊บกิ๊บ นะ 300 กว่าบาท แล้วก็ตัวต่อไป ตัวนี้เดินชั่งใจอยู่นานว่าจะเอาหรือเปล่าที่ในบูธที่ผักกาดถึงได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสือที่เป็น gift set มานะคะ ก็เดินอยู่นานก็ได้ตัวนี้มาค่ะ เป็น Train Connection Eyeshadow Collection นะคะ ตัวนี้ ตลับมันจะค่อนข้างที่จะเลอะง่ายเหมือนตลับมันจะคล้ายๆของ NARS นะคะ ตัวนี้ซื้อมา 550 นะคะ ก็ เท่านี้อะ ฝ่ามือผักกาด ก็เป็น palette ที่พกพา ก็โอเคได้อยู่นะ มีกระจกบานใหญ่มาก เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 15 สีนะคะ ผักกาดจะให้ดู อันนี้ไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย เดี๋ยวลองแกะพลาสติก ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเลย แต่ว่าเห็นสีมันสวยดีผักกาดก็เลยเข้าแถมอันนี้มาให้ด้วย เดี๋ยวผักกาดเอาออกก่อน สีมันค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็สามารถแต่งได้หลายลุค ก็เลยเอามาลองดู นะคะ เป็นสีแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย 15 สีนะคะ สีค่อนข้างสวยมาก เดี๋ยวผักกาดดูให้ดูใกล้ เม็ดสีค่อนข้างแน่นนะคะ ตัวนี้นะ 550 อยากจะบอกว่าถ้าเป็น gift set ของขวัญในร้านบูสเนี่ย บางอันเนี่ยมันจะบางสินค้าบางตัวเขาจะยังไม่มีในบางสาขาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปถามกันดูเนาะว่าเป็นยังไงก็เนี่ยค่ะ ในสิ่งที่ผักกาดซื้อมาในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้นะคะ ก็ยังไงวันนี้คงจบแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงไปติดตามวิดีโอคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ต่อไปด้วยนะคะ ก็ยังอยู่อย่างเหมือนเดิมค่ะ ยังอยากที่จะทำ YouTube เหมือนเดิมเนาะ ก็ยังติดตามพี่ๆเพื่อนๆที่ในทาง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ผักกาดขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย